อันนี้เป็นการแข่งรอบชิงแวนไทยนะครับผม ระหว่างน้องเบสกับน้อง Bestbattle นะครับกับน้อง
กายครับ
สกายครับที่เพิ่งเล่นแวนได้ไม่นานนะครับ
เอาละครับคู่ชิงคู่นี้มันดุเดือดมากครับผม
ซึ่งอดีตซึ่งอดีตแชมป์เขาก็
เปลี่ยนสี
ตกรอบไปรอบแรกเลยนะครับจุดนี้อะไรที่เยี่ยม
พี่เจมือพี่เจมาก แพ้เนี่ยดูทรงดูทรงละ
ฟรีฟรี เจเนซิส กินฟรีเลย
เล่นก็เล่นได้
เลือกเลือกเลย
โอ้ย
โอ้ย
อย่าอย่าอย่า
ตี
จัดดู
ไม่กาด
คีบพลัง
เล่นช้าๆเล่นช้าๆเล่นช้าๆนะครับเล่นช้าๆให้กล้องมันจับภาพทัน
จัดมองไม่ทัน
ไม่ใช่ว่าจัดมองไม่ทันกล้องอะมองไม่ทัน
สิบเก้าฮิตมีสกิล
เข้าเลย
เทคคิ
โหดจัง
แวน
เท่าไหร่
เห็นล็อกเอ็ดสิบหก
ขอหมื่นยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวพ่อเมื่อกี้บอกห้าพัน
เวลาจะพูดพลังก็พูด
แพ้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 ดูทรงละ
แล้วกายอย่าไปกินเนี่ยของพี่เพชรเขา
ที่มี skill สอง
เฮ้ยไม่มีมี
ที่มี skill
อืมไม่กาด
เอาดิปล่อยดิก็ไม่กล่าวเลย
เออใช่
พลังไหน
พลังแวน
ขอห้าก็เอา
ให้มัน
มือเท่าไหร่
มีสาม
อันไหนอันไหนไม่ข้างในหรือตรงนั้น
แวน
ก็ไม่ก็เดี๋ยวนี้มันมีในเซเว่นอ่ะมันจะมีแบบเอาลิปปิ้งที่เราเก่ามาแล้วก็แถมเป็น
พลังไป
แต่มันมีแค่สิบห้าเมตรในนั้น
เวลาพูดพูดให้ค่าพลัง
ใช้ยี่มันจะไอ้นี่กว่าไงจับง่ายกว่าแต่ไม่กับกระดาษ
ซีนี่นะเอาดิตัดเลย
ไม่กาด
เอากูเล่นอะไรของกูเนี่ยพลาดเลยเนี่ยตีข้าง
กาด
ตีไป
ไม่กาดแต่พลังแวน
สี่ก็ตีข้างของหมื่นเลย
ไม่กาด
มือเท่าไหร่คะมีเท่าไหร่อ่ะอ่าเออ
นั่นน่ะสิเห็นล็อกก็ล็อกตามแล้วกัน
เป็นเลือกเป็นซองได้ก็ได้หกซองหรือไม่ก็เลือกสลิปเตอร์
แวน
เท่าไหร่
ขอหมื่น
แวนแวนตีเท่าไหร่
แวนตียี่สิบ
ยื่นก็ได้เหมือนกันให้เลือกเหมือนกัน
ใช่มันไม่ยืนคอร์สมันไม่ยืนคอร์สเออยี่สิบสามสิบสามสิบ
ค้ามา
ใช่ใช่
เขาเอา
เท่าไหร่นะ
ขอหมื่นแวน
เท่าไหร่
สามสิบ
สามเมตรเจอเข้าสองลูก
พลังข้างทั้งหมดสิบหกเทิร์น
ร้อยแพ้เที่ยวจุดเบรกไป
ยี่สิบสาม
มีลิงโจ๊กเกอร์มีชาโดว์พาลาดินแล้วก็
สองได้
มีคาเนโร่
ผ่าน
เบิร์ดแล้วก็เบรกไนท์ก็อยู่
รอ
อย่างเดือด
รู้เลยชะตากรรมต่อไป
เอลคิว ข้าง
แป๊บนึงต้องดูมือก่อน
อยู่อะไรตัวไหน
อืมใช่ skill มาลง
แวะไอ้ข้าง
เท่าไหร่อ่ะ
ขอหมื่นจำได้
อ่าน
แวน
เท่าไหร่
ยี่สิบ
มือมี
คาเนโร่ใครถือก็ได้พี่ชาโดว์ก็ได้
สองได้
เพราะว่า
คีย์พลังแวน
เอ้ย
ลิงก็ลิงก็
จะตายแล้ว
เข้าเข้ากันแล้วแล้วนอกนั้นแย่งกันก็เดี๋ยวขายแล้วเดี๋ยวมาแบ่งกัน
โอ้มากกว่าที่จะ
สองหมื่น
หมื่น
สิบสาม skill สาธุตัว boost ปุ้ง boost ด้วยบวกหมื่น สิบสาม
พี่ดี
ฮิวพลังข้าง
ชี้มา
ดอพลังข้างว่าหนึ่ง damage เลย
คิดก็พอแล้ว
มาเทิร์น
ดอ
เฮ้ยไม่ต้องห่วง
เทนี่ลงไป
เฮ้ยใจเย็น
ใจเย็น
แวน
โอโนการแม่งเลยพลังแวนโด
แวน
โอ้ยเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบยี่สิบ
เฮ้ยเป็นเท่าไหร่วะเป็นเท่าไหร่
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามตัวละห้าพันก็ยี่สิบ
บวกพลังด้วยบวกอีกห้า
ยี่สิบห้ามิดแล้ว
มิดอ่ะ
ไปนั่นพื้น
เรียบร้อย เลย
หมดตูด
ขอหมื่น
ห้าหมื่น
เอ้ยแล้วกูเล่นอะไรของกูเนี่ย
นั่นนี่เล่นอะไร
สิบแปด
ไปกัน
โอ้
ขอประกาศแล้วแชมป์คือพี่เบสเป็นแชมป์ของเราเอง